ไอ้แว่น
ไอ้มืด
อ่ะ นี่กระเป๋านาย
ของนาย
หิวไหม ไปหาอะไรกินเปล่า อ้าว ไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
ก็เธอน่ารักขนาดนี้จะดูกี่ทีก็ไม่เบื่อจากที่เป็นเสือแต่ตอนนี้มันก็คงสิ้นลายเจอคนไม่เคยมีความรักอยากเข้าไปพักในหัวใจให้คนคนนั้นเป็นเธอจะได้ไหม ให้ฉันได้ดูแล สักครั้ง มันคงจะไม่เสียหายอะไรหรอก ใช่ไหม แค่เพ้อไปมองตาแค่แวบเดียวใจมันสั่นและเต้นไม่หยุดเหมือนจะหลุดเหมือนจะไปหาเธอ
อ่า อ่า ได้ข่าวว่าคุณโสดได้โปรดช่วยตอบผมหน่อยจะคอยง้อตอนคุณโกรธอย่ารำคาญผมบ่อยผมสไตล์ bad boy ผมอ่อยแค่กับคุณไม่ได้จะหวังเรื่องอื่นแค่อยากจับแก้มจับพุงจะพาเจะแม่กับลุงและผมว่าคุณจะชอบไม่ให้แค่ใจแดงๆผมจะมอบ
แว่น มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
สะพานรักที่สร้างจะไม่ทำให้คุณเหนื่อยจะพามา
เราไม่ได้ชื่อแว่น เราชื่อติน แล้วก็ไม่ได้อยากมายืนตรงนี้ด้วย ถ้าเพื่อนไม่ติดสาวซะก่อน ได้หญิงและทิ้งเพื่อน
แล้ว นี่ไปไหนต่อ
กลับบ้าน
หลังตรงกลางซอยนะปะ รออะไรอ่ะ ทำไมไม่เดินเข้าไปเลย
เออ คือ กลางซอยมัน เฮ้ย นายรู้ได้ไงว่าบ้านเราอยู่กลางซอยอ่ะ
อ๋อ เออน่า เดี๋ยวกูเดินเข้าไปเป็นเพื่อนมึงปะ
เฮ้ย ไม่ต้อง เรารอเพื่อนดีกว่า
ก็ไปด้วยกันเลย บ้านเราก็อยู่แถวเนี้ย ไหนๆก็ไปด้วยกันเลย
คือ เรากลัวหมา
ฮะ หมาเนี่ยนะ
อืม
ในซอยเนี้ยหมาตัวไหนจะกล้ากัดนายไม่ทราบ
บ้านหลังสีขาวไง
เอาน่า มากับเราอะ แล้วหมาตัวไหนก็ไม่กล้ากัดนายหรอก เรามีของดี ปะ
ไหนว่ามันจะไม่วิ่งไล่กัดไงไอ้มืด ของดี ของดีอะไรของนายวะ
ก็ขากูเนี่ยของดี วิ่งเร็วจีเลยไหมล่ะ
ไม่วิ่งอีกแล้ว โคตรเหนื่อย
กูชื่อชานนะ
ก็เธอน่ารักขนาดนี้จะดูกี่ทีก็ไม่เบื่อจากที่เป็นเสือแต่ตอนนี้มันก็คงสิ้นลายเจอคนไม่เคยมีความรักอยากเข้าไปพักในหัวใจให้คนคนนั้นเป็นเธอจะได้ไหม
เอ้าไอ้กอน ว่าไงเพื่อนกอน
เฮ้ยเพื่อนตินพรุ่งนี้กูไปรับมึงสายหน่อยนะ
เอ้า ทำไมล่ะ
พอดีกูติดธุระว่ะ วันนี้กูนอนดึกหน่อย
มึงติดธุระหรือมึงติดหญิง วันนี้มึงก็ทิ้งกูไปทั้งวันเลยไอ้เชี่ยกร
เออน่ากูขอโทษพอดีน้องเขาต้องการตัวกูด่วนอะ
โอ้โห คนเจ้าชู้อย่างมึงเนี่ย สักวันเดี๋ยวก็เกม
ใคร ใครเขาเรียกว่าคนเจ้าชู้วะตินเขาเรียกว่าคนอัธยาศัยดีเว้ย
ครับ ไอ้คนอัธยาศัยดี
เฮ้ยมึงแค่นี้แหละน้องเขาโทรมาละ
อืมเค
เฮ้ยใครวะ
นายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับพี่
นี่เองกำลังจะเข้าไปรับเจ้าแว่นใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับทำไมเหรอครับ
เอาหรอกเอาหูมานี่ดิ คือตอนเองออกมา ทำทีว่ารถเสียนะเว้ย เดี๋ยวพี่จะเดินไปโรงเรียนกับเจ้าแว่นเอง
มันจะดีเหรอครับพี่ โอโอเคครับพี่โอเคครับพี่ ตินไอ้ติน ไอ้ติน
เออ กูได้ยินแล้ว
ให้มึงเปลี่ยนทรงผมใหม่เหรอวะ
เออดิ กูทำทรงผมเกาหลีที่ใดกูซวยตลอดเลย
มาขึ้นมา
ไป
ยังไม่ลงอีกนะมึงอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
มึงไม่เห็นแล้วเนี่ยรถกูสตาร์ทไม่ติดเลยถ้างั้นมึงก็เดินไปเองเลยละกันเดี๋ยวกูเอารถไปซ่อมก่อน กูไปละ
ไหนๆก็จะได้เดินแล้วอ่ะไปพร้อมกันเลยไหมล่ะ
นี่นายอีกแล้วเหรอ แล้วนี่ทำไมยังไม่เข้าเรียนอ่ะ
กูแค่ไม่อยากไปเรียนเช้าว่ะ ดูเด็กเรียนเกินไปอ่ะ เอาเฮ้ย ไม่คิดจะรอกูเหรอ แว่น กินขนมปะ
ไม่อ่ะ เราอิ่มแล้ว
โห ท้องร้องขนาดเนี้ยลองท้องสักหน่อยเถอะ อะ เดี๋ยว ใครป้อนมึงอ่ะ มึงก็หยิบกินเองดิ
เราอิ่มแล้ว นายกินเลย
เฮ้ย แค่แกล้งแค่นี้เอง โห เราชื่อชานนะ เผื่อนายยังไม่รู้ เราชื่อชานนะ เราชื่อชานนะ
เออ เรารู้แล้วน่านายบอกเราตั้งแต่อยู่หน้าบ้านแล้ว
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยชาน
แม่งเจ็บว่ะ
นายเจ็บตรงไหนมากเปล่า
ก็มีแค่ข้อเท้าที่เจ็บ
นายลุกไหวไหม
กูเจ็บเพิ่มเพราะมึงเนี่ย ก็มีแค่ข้อเท้าที่เจ็บ
เป็นเพราะกูแท้ๆเลย
เฮ้ยแว่น แล้วนี่มึงเป็นอะไรมากปะเนี่ย
ไม่อะ มา กูช่วย เฮ้ย